สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้เราจะมาอธิบายการทำงานของ Dropbox Dropbox เปรียบเสมือนกล่องที่ใช้เก็บภาพ รายงาน วิดีโอ และไฟล์ต่างๆของคุณ Dropbox ยังง่ายต่อการแบ่งปันไฟล์ให้กับคนอื่น ไม่ว่าจะระหว่างนักเรียน อาจารย์ ครอบครัว และเพื่อนร่วมงาน ถ้าคุณทำเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณพัง ไม่ต้องกังวล วางใจได้เลย เมื่อรู้ว่างานต่างๆของคุณปลอดภัยอยู่ใน Dropbox และจะไม่มีวันหายไป สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Dropbox จะสามารถอัปโหลดข้อมูลขึ้นไปยังเซิร์ฟเวอร์ของ Dropbox ได้ โดยการนำข้อมูลไฟล์ที่เราต้องการไปวางไว้ในโฟลเดอร์ Dropbox หลังจากนั้น Dropbox จะทำการอัปโหลดข้อมูลที่อยู่ในโฟลเดอร์โดยอัตโนมัติไปยังเซิร์ฟเวอร์ของ Dropbox ถึงแม้จะไม่ได้ติดตั้ง Dropbox ไว้ เราก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดข้อมูลที่เราอัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์ Dropbox ได้โดยตรง ด้วย Account Dropbox ของเรา แอปพลิเคชัน Dropbox ไม่ได้ support แค่เครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้น แต่ยังสามารถติดตั้งไว้ในสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย สิ่งที่คุณใส่เข้าไปใน Dropbox จะปรากฏขึ้นที่เครื่องคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ หรือแม้แต่ในเว็บไซต์ Dropbox ส่วนหลักการทำงานนั้นก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้น ทั้งนี้เพื่อให้ง่ายต่อการพกพา ท่านทั้งหลายคงไม่อยากพกแฟลชไดรฟ์หลาย ๆ อันในเวลาเดียวกัน ขอแค่ท่านติดตั้ง Dropbox ไว้บนสมาร์ทโฟนที่ท่านพกติดตัวทุกวันทุกเวลาท่านก็จะหมดปัญหา ในกรณีที่ท่านติดตั้ง Dropbox ไว้ที่เครื่องอื่น ๆ และเมื่อเราเข้า Dropbox ด้วย Account ของเรา Dropbox จะทำการสร้างโฟลเดอร์ Dropbox ของเราขึ้นมา เมื่อสร้างเสร็จ Dropbox จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูลต่าง ๆ ที่ท่านได้อัพขึ้นเซิร์ฟเวอร์ Dropbox ลงเครื่องนั้น ๆ โดยอัตโนมัติ ส่วนหลักการทำงานนั้นก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้น ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ขอบคุณครับ